ฝรั่งก็แบบแตกตื่นมาก จับปุ๊บเพิ่นหันมาภาษาอังกฤษอะไรเนาะ <laughs> กำลังจะทาครีมนะคะ หลังจากที่อาบน้ำก็เลยนึกขึ้นว่า อยากจะเอาของสิ่งนี้มาเล่าสู่ทุกคนฟัง เป็นของที่พี่ลีวายใช้มาตลอด แล้วก็ฉันซื้อเองฉันใช้เองนะคะ แล้วก็ใช้มานานมากแล้ว นี่คือ Butter cream ที่รักจาก Boots นะคะ ในคอลเลกชัน Nature Series พี่ลีวายอยากจะโชว์ให้ทุกคนดูว่า ทำไมพี่ลีวายถึง love มาก อันนี้กลิ่น shea butter ทำไมพี่ลีวายถึง love มากเธอรู้ไหม ต้นตอของเรื่องน่ะ มันมาตรงที่ว่าไปฮาวาน่าคลับ สาวสายฝอน่าจะรู้แมันบอกผู้สาวสายฝอน่าสิฮูนบอกไปฮาวาน่าคลับแล้วทีนี้พี่ลีวายตอนนั้นก็ไปยืนนะคะ ขวางทางผู้หญิงฝรั่งนะคะ เพิ่นกระจับแขนจังซี่เนาะขอทางเดินหน่อยนะปุ๊บจับปุ๊บเพิ่นหันมาควับแล้วก็ถามพี่ลีวายว่าอุ้ย excuse me เอ่อ what did you put on your skin ว่าสั่งเอออาจจะภาษาอังกฤษว่าไรเนาะ ทำไมผิว smooth จัง อันนี้ดู ที่รักดู มีท่า มีบ่ท่า เห็นบ่เห็นบ่บัดนี้ นี่ขนาดว่าทาแบบว่าทาเล่นๆหัวหัวๆนะนี่เพราะฝรั่งก็แบบแตกตื่นมาก ที่รักรู้ไหมว่า butter cream อะแตกต่างกันกับโลชั่นยังไง มันมีความแบบ intense มากกว่า มันมีความแบบกองเทิงผิวหลายกว่านะเข้าใจบ่ทาปุ๊บเนี่ยคือ ว้าว ผิว glow นะคะ แล้วก็ผิวนุ่ม ต้องมีติดบ้านคือมะพร้าวนี่ เธอทาเข้าไปเลยยิ่งเฉพาะคนที่ทำงานในห้องแอร์นะคะ ที่มันแบบว่าผิวมันจะแห้งๆน่ะ พี่รีวายอยากไปซื้อทุกทีนะ ฉันจะเล็งตอนที่มันซื้อแบบว่าหนึ่งแถมหนึ่งทุกคนไปนะ แล้วมันก็หนึ่งแถมหนึ่งบ่อยมาก มันจะตกเฉลี่ยออกมาแล้วเหลือกระปุกแล้วประมาณร้อยยี่สิบกว่าบาท เธอแสงก็คือแสงไฟห้องเลยได้นี่ ผิวมันจะ glow ผิวมันจะนุ่ม confirm ได้หญิง ดูหน้าสภาพหน้าพี่รีวายอาจจะไม่ค่อยดี แต่สภาพผิวนี่ดีมากเลยนะ เออ ที่รักไปซื้อนะที่ Boots นะคะที่ Boots ฉันพูดมาแล้วที่ช่องหลักฉันก็พูดอยากให้ทุกคนไปซื้อไปเก็บนะคะ โดยเฉพาะตอนโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งนะไปซื้อตามกันเด้อไปซื้อตามกันเด้อหญิง